สวัสดี ฉันชื่อพี่เส้นได้ ฉันเป็นนักไวโอลินที่เก่งมากเลย แล้ววันนี้ฉันตามหากรรมการ จะมาฟังฉันร้องเพลง พร้อมกับเล่นไวโอลินไปด้วย อุ๊ย นั่นไง เจอแล้วกรรมการคนแรกของเรา เฮ้ย คุณจะหนีผมทำไมน่ะ คุณเป็นกรรมการไม่ใช่เหรอ คุณต้องฟังผมร้องเพลงสิ เฮ้ย เฮ้ย
มาฟังกูร้องเพลงจ้า
นั่งก่อนสิครับ
นั่ง
ลงเลย
โอเค
รอผมนะ ผมจะร้องเพลงให้ฟัง อมแล้วดูด อมแล้วดูด เอามาจิ้มตูดแล้วเอามาดม ดมดมดม
อาจารย์คือศพรายต่อไป คิดนะว่าจะรอดจากเรือเมือกูได้
เนื้อมืออีสัตว์
ลิ้นพันกัน
ไม่ดีเกินไปแล้ว
นั่งไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาร้องเพลงให้ฟังเราจะฆ่าอีนี่เสร็จแล้ว
อีนี่แน่ โอ้ไม่นะ เขาไปช่วยกันแล้ว
มานี่เดี๋ยวนี้นะพวกบาปนะ สมน้ำหน้า ล้มไปเลย มานั่งฟังผมร้องเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวนะได้กลิ่นสาบเหม็นคนไม่สวยได้เวลาทำให้คนไม่สวยสูญพันธุ์และคนคนนั้นก็คือ ว่ามึงไง ฟินมากเลยไปตายเลยเริ่มฟังผมร้องเพลงต่อไปก่อนนะคะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกตา สะใจมากเลยอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยอีบัดหนูเจ็บจังเลยอีใจมึงกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะกรรมการของหนูเจ็บมากเลยรู้ไหม แม่เลยรู้สึกว่าจะเจ็บนะ คนหน้าแตกไปแล้วทุกคนจะต้องตาย ตอนนี้ฉันจะล้างแค้นและฉันจะชนะให้ได้
พูดไม่จังเลยเนาะอีสัตว์ เจ็บคอ